ป้าศรีแกอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้วแต่แกก็ยังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ริมถนน แกมีบุคลิกแปลกๆคนมาซื้อลอตเตอรี่หากพูดจาไพเราะกับแกแกก็มักจะพูดจาข่มขู่หยาบๆคายๆใส่อยู่ตลอด และตรงกันข้ามถ้าหากพูดหยาบคายหรือพูดห้วนๆกับแก แกก็มักจะพูดจาสุภาพกลับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่ค้าขายของใกล้กัน หรือว่าลูกค้าที่มาซื้อลอตเตอรี่ก็มักจะเห็นว่าแกชอบนั่งพูดงึมงำอยู่คนเดียว หญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในซอยที่ป้าศรีนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ แม่ค้าพ่อค้าก็ไม่รู้จักหน้าค่าตาอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเพิ่งมาอาศัยหรือมาจากที่อื่นก็ไม่รู้หญิงสาวก็เห็นป้าแกบ่นพึมพำแปลกๆจึงถามกับป้าว่าป้าพูดว่าอะไรหรือ ยี่สิบสอง หนูอายุยี่สิบสอง ป้าพูดพลางจ้องหน้าใช่ใช่ป้า หญิงสาวผงะเล็กน้อยแปลกใจที่ทำไมทราบอายุของตัวเอง เอ่อหนูเห็นคนที่ยืนซื้อผลไม้บนทางเท้านั่นไหมนั่นน่ะสามสิบแปด ผู้ชายคนข้างๆน่ะยี่สิบเจ็ดแม่ค้ายี่สิบสามสามีของเขายี่สิบแปด โว้ป้า ป้าทายอายุแม่นขนาดนี้เลยเหรอ ป้าสียิ้มไม่ตอบแต่ก็พูดว่าคนสมัยเนี้ยมันบาปหนาไม่ชอบทำบุญทำแต่บาป แม่ค้าตรงนั้นน่ะมันคบชู้รู้ไหม ผัวมันก็เอาแต่กินเหล้า นานๆทีจะออกมาช่วยเมียขายของสักที จะว่าไปเมียมันสวมเขาให้เนี่ยมันก็สมควรอยู่หรอก อะไรนะป้าหนูงง หญิงสาวก็ตอบไปด้วยสีหน้างงๆ ผู้หญิงที่กำลังซื้อแตงโมอยู่นั่นน่ะก็ชอบขโมยของบริษัทตัวเอง ผู้ชายคนนั้นก็ขายยาบ้านู่นอีกคนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็เพิ่งขับรถชนคนตายมาไม่ถึงชั่วโมง ช่างไม่รู้สีรู้สาวซะเลยคนอะไรเออ ป้าสีก็บ่นของแกไปเรื่อย หญิงสาวคิดในใจว่าป้าคนนี้ต้องเพี้ยนแน่ๆเธอกำลังจะเดินหนีแต่ป้าสีก็พูดขึ้นว่า หนูเองก็เพิ่งมาอยู่ซอยนี้เสียเลี้ยงละสิ หญิงสาวตกใจว่าป้าคนนี้รู้เรื่องได้ยังไง ป้าสียังพูดต่อไปอีกว่า อันที่จริงป้าก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องผัวผัวเมียเมียเขานักหรอกแต่หนูน่ะทำให้เมียเสียต้องนอนร้องไห้ทุกคืน แต่ความผิดของหนูมันไม่ทั้งหมดหรอกไอ้ตัวเสียนั้นด้วยต้องรับผิดชอบอีกครึ่งนึงเพราะว่าตบมือข้างเดียวน่ะมันไม่ดังหรอก หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็โกรธมากที่ถูกหลอกด่าเธอก็คิดที่จะเดินหนีแต่ความที่ป้าแกรู้เรื่องของเธอได้ทั้งๆที่เธอไม่เคยบอกใครแถวนี้เลย การทายเรื่องเสียๆให้หายของคนที่ซื้อผลไม้รวมทั้งแม่ค้าผลไม้นั้นมันกลับทำให้เธอสนใจและแปลกใจมากเธอจึงพูดขึ้นว่า นี่นี่ป้าเป็นหมอดูเหรอ ไม่ใช่แต่ฉันรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า หญิงสาวก็สงสัยจึงถามต่อไปอีกว่า หมายถึงอะไรอะป้าเกิดขึ้นตรงหน้า ที่บอกว่าหนูอายุยี่สิบสองเนี่ยแม่ค้ากับผัวมันและคนอื่นที่มาซื้อของอายุเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่อายุปัจจุบันหรอก หญิงสาวได้ยินดังนั้นเธอก็งุนงงและคิดว่า เยป้านี่ท่าทางจะเพี้ยนจริงๆ ป้าสีจึงพูดต่อ แต่ทว่ามันคืออายุไข ป้าแกก็พูดออกไปแบบนั้นหญิงสาวก็ตกใจฮะอะไรนะป้าป้าก็หัวเราะร่วนอีกไม่ถึงสามนาทีหรอกจะมีรถเบรกแตกพุ่งเข้ามาชนแม่ค้าแล้วก็ชนหนูที่ยืนอยู่ตรงนี้ตายหมด บ้าไปแล้วนี่นี่ฉันคุยกับคนบ้าเลยเนี่ยหญิงสาวก็ตวาดใส่ป้าสี แต่ถ้าหนูอยากรอดตายหนูก็ซื้อลอตเตอรี่ของป้าสิป้าสีก็ขายของซะเลย โธ่อีป้าบ้าที่แท้ก็วิธีขายลอตเตอรี่ของแกนะสิเวรเอ้ย คุณน่ะป้าสีก็พูดไพเราะขึ้นมาทันที เชื่อดิฉันสิคะแค่ซื้อเลขอายุของตัวเอง คุณหนูอายุยี่สิบสองก็ซื้อเลขยี่สิบสองเท่านั้นก็รอดตายแล้ว บ้าเอ้ยอีป้าบ้า หญิงสาวยิ่งตะคอกดังจนคนหันมามอง จนมีแม่ค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวก็เล่าให้ฟังป้าศรีก็มองหน้าแม่ค้าคนนั้นแล้วก็พูดว่าอีนางพรเอ็งอายุยังไม่ถึงคาด แต่ถ้าเอ็งมายืนอยู่ตรงเนี้ยเอ็งจะตายโหงถูกรถชนไปด้วยวิญญาณของเอ็งก็จะวนเวียนไปอีกหลายสิบปีกว่าจะหมดอายุไขทรมานทรกรรมข้าว่าเอ็งเนี่ยอย่ามายุ่งเลยดีกว่า แม่ค้าชื่อพรก็ฉุนกึก กูว่าป้าบ้าไปแล้วว่ะไปศรีธัญญาเถอะคนหาคนเหวอะไรหรือรู้อนาคตรู้ความตายคนอื่นนี่มันบ้าชัดๆกูเตือนมึงแล้วนะ ป้าศรีพูดเบาๆ ไปเถอะนางหนูอย่าไปสนใจอีป้าประสาทประสาทอย่างมันเลยเราไปกันเถอะแม่ค้าที่ชื่อพรก็หันไปพูดกับหญิงสาว ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงรถเบรกเอียดเอียดดังลั่นมาแต่ไกลหลายคนหันไปดูก็เห็นรถกระบะสีดำทะยานข้ามเกาะกลางและกำลังพุ่งเข้ามาที่แผงขายผลไม้ของแม่ค้า ผ่านไปอึดใจเดียวป้าศรีพูดขึ้นขณะที่มองศพของแม่ค้าสามีของแม่ค้าผู้ชายผู้หญิงที่มาซื้อผลไม้โดยเฉพาะศพหญิงสาว โธ่นางหนู บอกแล้ว ข้าบอกทางรอดให้เองแท้ๆเออบุญเองคงมีเท่านี้แหละ ป้าศรีมองแผงลอตเตอรี่ของตัวเองที่ล้มระเนระนาดเละเทะ คนเยอะแยะต่างพากันแย่งเก็บลอตเตอรี่ของแก เอ้ยนี่มันเปรตชัดๆไอ้พวกเนี้ย ก่อนหันไปพูดกับแม่ค้าที่ชื่อพร ข้าบอกกับเองแล้วอีพรว่าอย่ามายุ่ง แม่ค้าชื่อพรซึ่งตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวในสถานะใหม่จึงลุกขึ้นได้ยินเสียงป้าศรีพูดเหมือนมาจากที่ไกลๆว่าไป ไปอยู่ข้าเถอะข้าจะพาไปอยู่ด้วย ก็จบไปแล้ว